ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูดสองกับห้า ฟันห้า เจาะสองสี่ สองหก สองแปด ห้าสาม ห้าหก และห้าแปด ตัวเน้นห้าเก้า ชุดสามตัวเก้าสองเจ็ด และสองห้าเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ